没又不甘，怒吼着。天生吹眸的洞车，戏弄着命途辗转，又如何？万道争锋，龙凤几何，同我无畏复活，燃烧着天地。 กรพัดสวรรค์ความเดิมตอนที่แล้วเพื่อ,อสูญชั้นฟ้าตัวนี้แล้วคงเป็นเสีงยงโชคที่หุบเขาหานปิงมีไม่น้อยเลยทุกคนไม่ต้องลนเพเพียงลงมือพร้อมกันก็พอที่จะฆ่าอสูรชั้นฟ้าได้จะมีอสูรชั้นฟ้าอีกตัวเราอย่าเพิ่งลงมือก่อนเป้าหมายกิ้งกาพเพลิงแกนโลก,กาคือมังกรเทพสีตะลามูดเึินอสูรชั้นฟ้าสองตัวนี้ต้องเอาชนะทุกตัวมังกรเทพสีตะลาข้างแล้วมังกรเทพสีตะลาจะหนี น้ามู่เชิญตัวหายนาหนเขาจะแย่งศูนชั้นฟ้าไปตาอไปอย่าให้พวกเขาแยกไปด้วยตอนที่30บทเชื่อมโยงสายเลือดสวยสวยยิ่งนัก พวกเจ้าเคยพบมูเมมม่เฉินหรื oh. อไม่มูเ่เฉินเอ่อมู่เฉินตัวไหยนะแห่งดาบวิถีจิตเขากับคนอื่นๆไล่ตามอะสูชั้นฟ้าสองตัวนั้นไปเอ่อไปทานะก,กันนะขอบคุณมาก ็เปนอสูชั้้นฟาจริงๆอาการบาดเจ็บของมังกรเทพสีตะลารุนแรงขึ้นคงอยู่ได้อีกไม่นานพวกที่อยากได้แกมวิญญาณอสูรชั้นฟ้ามีมากจริงๆความสามารถก็ไม่เบาต้องสู้และจบงานให้เลยเจ้าหนูจะเข้าใกล้อสูรสองตัวนี้ก่อนพวกเขาจะมาถึงถึงตอนนั้นเจ้าค่อยออดอกบ้านทวนลัวมาลดการควบคุมของข้าลงให้ต่ำที่สุดหลังจากที่ข้าจัดการเจ้าสองคนนั้นเจ้าก็ช่วยโอ,อกาสยึดแก่นวิญญ,ญาณได้ข้าจะไปดูข้างบนพวกเจ้าระวังตัวด้วยเดี๋ยวมือฉัน ไปช่วยเธอเวรวดเร็วปานนี้เชียว อย่าให้พวกเขาแยกผลงานไปได้ตามไปพลังมังกรเทพบสีตลาใกล้จะหมดลงแล้ว สู้สุดชีวิต หากเจ้ายังไม่ลงมือจะไม่ทันการนะ <c oughs> เอามาได้แล้วมูเฉินทำสำเร็จแล้วจริงๆ เขาทำได้อย่างไรกันมู่ฉินต้งเก็บวิญญาณมาได้เก็บวิญญาณสองดวงเดี๋ยวสูนยชั้นฟ้าทั้งสองตัวเขาฆ่าหมดแล้วคนพวกนี้เป็นระดับเทพไม่ควรยุ่งเกี่ยวถอยก่อนสถานการณ์ตอนนี้ไม่ดีต้องหาวิธีออกไปเาโอกาสสกัดแกมวิญญาณก่อน ดิมที่จิโยเหลือปราวิญญาไม่มากเแยงว่ามือครู่จะใช้ไปหมดข้าต้องหาวิธีกำจัดพวกเขาเจ้าจะมีแรงไหมเ <c oughs> จ้าวิ่งหนีก็ได้แล้วสลัดพวกเขาเป็นเรื่ององ,ง่ายไม่ต้องตามมาแล้วมู่เฉินความอยากของเจ้าใหญ่โตนักพวกเราลงแรงเพื่อสู้สูนชั้นฟ้าทั้งสองตัวนี้เปขนาดนั้นเจ้ากลับคิดจะเอาไปเองอยากได้ก็ไปเอาสิ S 1> <S 1> <S <S ข้าได้มาแล้วฮะเหมือนแก่นวิญญ,ญาณจะแปลกๆอี่สารเร็วกล้าเอาแก่นวิญญาณธรรมดามาหลอกพวกเราหมู่เฉินเจ้าร้นหาที่ตายาฮะทำไมมันรวดเร็วถึงเพียงนี้ไรร่องรอยในพิบตาเดียวเลยข้าจะดูซิว่าเขาจะหนีไปที่ใดตามไปนี่ คิดไม่ถึงเลยมู่เฉินตัวหยนะแห่งดานวิถีจิตจะเก็บแก่นวิญญาณอสูรชั้นฟ้าได้สองดวงเขายังแอบหนีไปต่อหน้าชินจิ้งเลยคราวนี้คงเป็นการแย่รังแตนนั่นสิมีแก่นวิญญาณอสูรชั้นฟ้าสองดวงเขาต้องกลายเป็นคู่ต่อสู้ที่ผู้แข็งแกร่งไล่ตามฮะฮะอ๋อฮะมู่เฉินไปที่ใดแล้วหรือสาวสวยท่านนี้ก็อยากได้แก่นวิญญาณอสูรชั้นฟ้าเช่นกัน ขอโทษที่พูดตรงเจ้าไม่ดูฝีมือตัวเองเลยตาระดับแปดเออเมื่อครู่ข้ามีตาหาไมีแววไหมคือมู่เฉินไปทางนั้นแล้วนะมู่เฉินข้าจะไม่ยอมให้ผู้ใดทำร้ายเจ้า น่าจะสลัดสามคนได้แล้วต้องรีบสกัดแกมวิญญาณก่อนแกนวิญญาณสองดวงนี้ช่วยข้าพัฒนาได้มากขอบใจนะมู่ถฉิงตอนจอด,ด,ดสกัดแกมวิญญาณหากมีส่วนเกินก็ให้ข้าดูดซับหน่อยเพื่อเพิ่มพลังข้างหลังยังมีศัตรูไล่ตามอยู่แกนวิญญาณอสุนชั้นฟ้าเต็มไปด้วยพลังแข็งแกร่งเจ้าหนูอย่างเจ้าไม่มีบุญจะได้รับ ศัตรูที่ไล่ตามรอฆ่าสกัดแก่นวิญ,ญญาณแค่ยกมือก็จัดการเรียกตอนเจ้าสกัดแก่นวิญญาณระวังให้มากเกิดอะไรขึ้น หรือว่าจะเป็นแก่บรญญาณนสูงชั้นฟ้าสองดวงเย็นหนึ่งร้อนหนึ่งจะขับไล่กันในตัวเองจะโยกหรือไปรวดเลยวกับใช้พลังไปทั้งหมดไม่มีทางจะควบคุมได้เกรงว่าจะถูกต่อต้าน กระดาษนินกำลังปกป้องค่ะ จะโยกใกล้จะไม่ไหวแล้วอย่าทำได้นางร่างกายข้าแต่ไปด้วยพลังสองส่วนของแก่นวิญญาณทุกกระดาษนิ่งตัดสินว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่คุกขามเจ้าเกร่นว่าต้องกำจัดข้าให้สินส้นซากทุกอย่างถึงจะหยุดได้แต่ตอนนี้ข้าไม่มีวิธีควบคุมกระดาษนินรีบคายแก่นวิญญาณสองดวงไม่เช่นนั้นจะถูกกำจัดนะสายไปแล้วล่ะ พลังของแก่นวิญญาณสองดวงรวมเข้ากับร่างกายของข้าแล้วอย่างนั้นเหลือแค่วิธีนี้จ<ว>้าโง่จะเข้ามามีประโยชน์อะไร ได้ผลแล้กระดาษนี้ไม่จมตีข่าแล้วมุดเถินเจ้ายอมแพ้สิเธอะเจ้าอยู่ในตะขคร่ลำแสงทั้งชีวิตไม่ได้ช้าเร็วมันจะฉีกข้าห้ามยอมแพ้เจ้าริบคิดสิยังมีวิธีรอดอื่นอีกไหมหรือว่ามีเพียงแค่วิธีนั้นวิธีอะไรอ่ะจะรีพูดมาสิเชื่อมโยง สายเลือดเชื่อมโยงสายเลือดการตั้งคันพระอสุงสายเลือดอสุนเทพโบราณมีวิธีหนึ่งที่ทําให้ได้พลังขั้นสูงมากกว่าการสกัดนั่นก็คือการเชื่อมโยงสายเลือดเมื่อเชื่อมโยงสําเร็จเจ้าและข้าจะมีพลังของกันและกันขนาดเดียวกันก็มีชีวิตเป็นของกันและกันเจ้าตายไปข้าก็จะดับสิ้นตามข้าตายไป เจ้าก็ไม่มีทางรอดนับแต่นี้เจ้ากับข้าเป็นตายด้วยกันฉะนั้นหลังเชื่อมโยงสำเร็จเจ้าจะไม่ใช่ภัยคุกคามกระดาษนินจะไม่โจมตีเจ้าเขาจะได้แบ่งแรงต้านแก่บวิญญาณเป็นสองส่วนหากนี่เป็นวิธีเดียวที่ช่วยเจ้าได้ฉะนั้นเราไม่มีทางเลือกเริ่มเลยเถอะมนุษย์น่าเชื่อถือ หรือว่าคนที่ตรงหน้าค่าควรเชื่อถือจ้ยังลังเลอะไรขั้นตอนการเชื่อมโยงสายเลือดอันตรายมาก หากพลาดเพียงเล็กน้อยเราสองคนจะเป็นอันตรายเจ้าจะไม่เสียใจจริงหรือนับแต่ข้ายืมพลังเจ้าไปช่วยพ่อของข้าข้าก็เห็นเจ้าเป็นเพื่อร่วมเป็นร่วมตายของข้า ในที่สุดข้าก็มองคนไม่ผิดมุฉินเรามาเริ่มกันเลยอเอาแก่นโลหิตของเจ้าใส่ไปในนั้น มีโอกาสเพียงครั้งเดียวในตอนนี้ใจของเจ้ากับข้าเชื่อมกันห้ามขัดข้องใจกัน

为的誓言就不能算承诺。那些笑过、吵过、不屑一顾的煎熬，何必太执着？要在苍穹榜上刻下我的名字，证明我曾经来过。 越战越狠，闯，勇往直闯。